ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นกระโถน ฝันเห็นกระโถนแปลว่าอะไร ฝันเห็นส้วมเนี่ยไม่ดี แปลว่าจะโดนแฉความลับ จะโดนนินทาเรื่องลือ ฝันเห็นกระโถนเนี่ยท่านจะมีชื่อเสียงว่าสวย ฉลาด และมีสติปัญญา ฝัน เห็นกระโถนเนี่ยท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ท่านจะมีชื่อเสียงว่าเป็นสาวสวย เป็นคนฉลาด เป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญ ท่านจะได้เงินจากคนต่างชาติ มีคนคิดร้ายคุณ ฝันเห็นกระโถนเนี่ย แปลว่ามีคนคิดร้ายคุณ มีคนคิดร้ายคุณ คนคนนี้ต้องการที่จะเข้ามากลั่นแกล้งคุณ เพราะเขาเดือดร้อน และเนี่ยเหมือนเขาจะจับคุณแบบ ประจานอะไรแบบเนี้ย ฝันเห็นกระโถนเนี่ย แปลว่ามีคนคิดร้ายคุณ มีคนวางแผนแกล้งคุณ เพราะเขาอิจฉาที่คุณรวยกว่า ให้ระวังถูกกลั่นแกล้งเนี่ย ถูกอีกาจิก เนี่ย เป็นเหมือนแบบคนไม่ดี ฝันเห็นกระโถนแปลว่ามีคนไม่ดี คิดใส่ร้ายกลั่นแกล้งรังแก เนี่ยเหมือนคนโดนจับโยนลงแม่น้ำ มีคนน่ะ คิดกลั่นแกล้งคุณเนี่ย เป็นคนโดนจับลงแม่น้ำเนี่ย เป็นคนโดนหิ้วจับลงแม่น้ำ คุณต้องระวังตัวนะ เดี๋ยวจะเป็นแบบแตงโมเนี่ย โดนเขาจับโยนลงน้ำหรือเปล่า คุณต้องระวังให้ดี ฝันเห็นกระโถนเนี่ย แปลว่ามีคนคิดร้าย มีคนอยากจะกลั่นแกล้ง มีคนอิจฉา มีคนอิจฉา มีคนคิดร้าย มีคนกลั่นแกล้ง มีคนวางแผนจะแกล้งคุณ มีคนนินทาใส่ร้าย เพราะเขาอิจฉาที่คุณรวยกว่า หนึ่ง คุณเป็นคนที่มีความเนี่ย เป็นเดอะสตาร์เนี่ย คุณเป็นคนที่มีความเด่นดัง คุณได้เงินจากต่างประเทศ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง คุณโดดเด่นเหมือนพระ คุณโดดเด่นมากอะ เหมือนเนี่ย เหมือนแสงอาทิตย์ เหมือนแสงดาว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง คุณมีชื่อเสียงเด่นดัง คุณมีความสุข คุณสดใสเหมือนแสงอาทิตย์ คุณร้อนแรงและสดใสเหมือนแสงอาทิตย์ คุณดูมีความกระตือรือร้น เลขนำโชค 061 061 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านใดที่ต้องการอยากจะดูดวงแบบละเอียดที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ กรุณา แอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป